เอาเลไปสับจบละเอาไปเลยเอาไปร่ราวัลเลยครับเรีเลยขอม่บรางวัลให้หยเอยเรียกเลยครับงู่ใช้ยเอาันไปใช้น้มไม่อยู่ไหนล่ะไม่อีกตัวหนึ่งมีไหนคอับปลง ดีโอวิดีโอข้ามไปไหนก็ไปนั่งเขาลงพิณกันเคยวันนี้เป็นไงบ้างครับเคยอุ้ยสุดยอดเลยครับแล้วมาทริปนี้นี่บอกว่าถ้าคนที่คุ้นมาได้เดทำเลยใครไม่มาไม่รู้นะครับเนาะคนที่มาขึ้นมาเนี่ยผมขอบอกเลยขาดโอกาสไปแล้ว เป็นว่าครับแอจรจอร์นเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สบายดูบรรยากาศพี่ปอยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับวันนี้อากาศสดชื่น <c oughs> ขึ้นมาสามครั้งแล้วครั้งนี้แบบโอ้โหสุดยอดสุดยอดกว่าสองครั้งแรกอขอบคุณครับผมอ่า พระเจ้าขอพระตลอดที่รักตัวไว้วใจกลกเงินมาก่อนมหรอกได้เยอะนเรียงกันําได้นะจะไปอย่ไาแล้วไแล้วจางสิเอกประสงค์ครับที่ผมเองเอาผู้หญิงก่อนนะผู้หญิงนะเดี๋ยวนเดี๋ยวไปลอง ไงครับเนี่ยน้ำเปล่าครับโอ้น้ำเปล่าแล้วครับก้นน้ำน้ำเมาเออเอากระเบนเลยครับไก่ย่างหมอเาลยนะครับเอย